เมนูของเราก็จะเป็นต้มหัวปลา ต้มหัวปลาครับ เป็นหัวปลา อย่างก็ปลาจีนนะครับ เป็นหัวปลาจีน ไปตลาดได้เจอหัวปลามาก็เลยซื้อมาสามหัว นี่ครับ หัวปลาจีน พอน้ำเดือดเราก็ใส่เลย เครื่องเทศของเราก็จะมีข่า ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้น หอม กระเทียม พริกนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปเลยครับ อู้ อู้ เด็กน้อยตื่นมาจะแย่งโทรศัพท์แล้ว ต้มหัวปลานะครับ ตามด้วยใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ แล้วก็จะตักไอ้นี่ออก ไอ้ที่ฟองๆ แบบเนี้ย ตักออก รากผักชี พริกเผา นี่ก็เสร็จแล้วครับ ต้มปลาของเรา อื้อหือ น่ากินมากเลย ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย